สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีธนู คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะคะ ช่วงที่มีดาวขยับย้ายจากที่พยากรณ์อยู่นี้ค่ะ มีผลไปถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ แต่ว่าการให้ผลของดาวบางดวงก็ยังมีความต่อเนื่องไปอีกหนึ่งเดือนโดยประมาณ และสำหรับช่องนี้นะคะ เราจะเน้นตีความจากลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ว่าถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ เบื้องต้น ว่ามีความใกล้เคียงกับคุณมากน้อยแค่ไหน ราศีคือผู้ที่เกิด สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะ และการตีความของเรานะคะ จะพยายามไล่เลียงไปตามลำดับเหตุการณ์ค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการฟัง และบางช่วงก็อาจจะมีเกร็ดความรู้ที่เกี่ยวกับดวงดาวนะคะ เพื่อให้คุณรู้ที่มาที่ไปของการตีความ และเนื่องจากเป็นคลิปแรกของปีนะคะ เราจะเริ่มนำเสนอด้วยรูปแบบอื่นกันบ้างค่ะ และในที่นี้เราขออนุญาตเป็นตัวแทนของพวกคุณ เลือกไพ่นะคะ หาสามคำจำกัดความที่มีความใกล้เคียงกับลัคนาราศีธนูในช่วงเวลานี้ เราถามไพ่ว่า อยากให้เรารู้จักพวกคุณในแง่มุมไหน จากที่เราทำของลัคนาอื่นมาก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนใหญ่ไพ่จะออกมาเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็มีผลมาถึงปัจจุบัน เลขที่ หกสิบหก นะคะ ตรงนี้น่าจะบอกให้รู้ถึงตัวตนของคุณค่ะ ถ้าไม่ได้มีเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ คุณก็มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวพอสมควร ความง่ายๆ สบายๆค่ะ รักอิสระ ภาพนี้นะคะ คนหันหลังให้กับดวงอาทิตย์ คือมีความมั่นใจในตัวเองส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่ชอบที่จะถูกบังคับหรือว่าสั่งการไปซะทุกเรื่อง บางครั้งคุณก็อาจจะแอบนะคะ ฝ่าฝืนกฎระเบียบเล็กๆน้อยๆบางอย่าง ซึ่งเป็นไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรค่ะ เช่นว่าเรื่องของการแต่งกายนะคะ เรียบร้อยแต่ก็ไม่ถึงขั้นพิถีพิถันมากนัก จากภาพคุณไม่ได้ให้ความสำคัญว่าใครจะมองคุณจากภายนอกยังไงนะคะ และถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ คู่ของคุณก็น่าจะมีความแตกต่างกับคุณพอสมควรค่ะ เช่นว่ามีวัยที่ต่างกันฐานะ หรือว่าคบกับชาวต่างชาติก็ได้ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ความสัมพันธ์ก็อาจจะยังไม่ชัดเจน นี่คือสิ่งแรกนะคะ ที่มองเห็นจากภาพใบนี้ เลขที่ สิบสี่ การเป็นผู้ให้ค่ะ มีเมตตานะคะ ไม่รู้จะรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ จากภาพนี้ถ้าคุณมีวิชาความรู้ คุณก็เป็นคนที่ไม่ห่วงวิชาค่ะ พร้อมที่จะแบ่งปัน พร้อมที่จะสอน ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่ชอบในสิ่งเดียวกับคุณ และในอีกความหมายหนึ่ง คุณก็อาจจะกำลังพัฒนาตัวเอง เรียนรู้ หรือว่าฝึกฝนความสามารถด้านใดด้านหนึ่งอยู่ก็ได้ เลขที่ สี่สิบสี่ นะคะ ความรู้สึกแรกที่มองเห็นภาพนี้ก็คือการถูกพันธนาการค่ะ จากอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึก ความเป็นอยู่หรือว่าภาระที่ต้องแบกรับบางอย่าง มีทั้งเข็มที่ปักแล้วก็ลวดหนามนะคะ ตรงนี้บ่งบอกว่าสิ่งที่เป็นพันธนาการอยู่นี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่มีความยืดเยื้อเลื้อรังค่ะ แก้ไขยาก อยากจะสลัดให้หลุดแต่ก็สลัดไม่ออก เหมือนว่าถูกตอกตึงไว้กับบางอย่าง เป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลานะคะ ทุกอย่างย่อมมีจังหวะเวลาของมัน บางอย่างบางเรื่องเราก็ไม่สามารถที่จะฝืนได้ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนไปให้เป็นไปดังที่ตั้งใจ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากให้เรามองเห็นค่ะ ในความเป็นคุณที่มีผลมาถึงปัจจุบัน ซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการตีความตามรูปดาวในจักรราศีนะคะ ไพ่สามใบนี้ใบไหนมีความใกล้เคียงกับคุณบ้างไหมคะ คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ค่ะ มาถึงช่วงของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยที่เราคุ้นเคยกันบ้างค่ะ สำหรับลัคนาราศีธนูนะคะ สี่เดือนแรกของปี ต่อให้คุณจะยังมีอุปสรรคอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ค่ะ แต่ว่าตราบใดนะคะที่ดาวประจำตัวประธานดาวฝ่ายดี ยังคงส่งผลไปในทางที่ดี ก็จะสามารถช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาค่ะ ทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เอง ในคลิปภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราถึงให้ช่วง สี่ เดือนแรกของปีนี้ยังเป็นช่วงที่ดีสำหรับพวกคุณ เพราะว่าหลังจากนั้นนะคะ คุณเป็นหนึ่งในสามราศีนะคะ ที่ปีนี้ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าภพเรือนที่เสีย วันที่ สามสิบ เมษายน นั่นก็คือภพอริ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเรื่องที่ดีเอาซะเลยนะคะ เพราะว่าแค่บางอย่างนะคะ ที่มันเป็นเรื่องง่ายๆ มันก็อาจจะกลายเป็นเรื่องยากไป ฉะนั้นนะคะ ทำอะไรได้สะสางสิ่งที่ค้างค้างควรรีบทำให้เสร็จสิ้นก่อนภายในสี่เดือนแรกนี้ค่ะ ให้ได้มากที่สุด อุปสรรคนะคะ ปัญหามันสามารถเกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกันได้เสมอ ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขไปค่ะ เรื่องแรกที่เห็นเด่นชัดก็คือดาวประจำตัวของคุณนะคะ ดาวพฤหัส แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ ความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว จากที่มีความสะดุดติดขัดล่าช้า ทำอะไรก็เหมือนจะไม่ค่อยลงล็อกเท่าที่ควรนะคะ หลายๆอย่างเดี๋ยวมันจะกลับมาขับเคลื่อนได้ดีเป็นปกติอีกครั้งค่ะ จากที่ดาวเข้าสู่โหมดของการจำศีลมาพักใหญ่ แต่ว่าหลังวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวจะกลับมาเดินหน้าเป็นปกติอีกครั้ง แต่เราก็ต้องบอกให้คุณทราบล่วงหน้าไว้ก่อนค่ะ ว่าเกณฑ์ที่จะมีอุปสรรคปัญหาโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัว มันจะยังไม่ได้หมดไปซะทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่คุณมีส่วนได้ส่วนเสีย มีเรื่องที่ต้องพึ่งพากันรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง คนที่มีคู่ครองคนรักคุณจะเห็นภาพตรงนี้ได้ชัดเจน ถ้าเป็นไปได้นะคะ อย่าพาตัวเองไปเสี่ยง หรือว่าไปขันอาสาใครในเรื่องที่มีความเสี่ยงค่ะ มีโอกาสที่จะก่อให้เกิดปัญหากับคุณได้ในอนาคต หรือไม่นะคะ ก็ต้องหันกลับมาดูแลสุขภาพกันแบบจริงๆจังๆแล้วนะคะ อันนี้พูดกันแบบซีเรียสเลย เกณฑ์ที่ว่ามานี้นะคะ มันจะยังไม่คง มันจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนค่ะ ต้องหลังพฤษภาคมเป็นต้นไป ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ สิ่งที่เราเตือนเพื่อไม่ให้คุณประมาทค่ะ มันสามารถเข้ามารูปแบบใดรูปแบบไหนก็ได้แต่ละคนไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับพื้นดวงกำเนิดของพวกคุณแต่ละคน เราบอกไว้เพื่อไม่ให้ประมาทนะคะ มองในแง่ร้ายไว้ก่อนก็ไม่เสียหายค่ะ เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงจะได้ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบา ฉะนั้นเกณฑ์แรกของปีนะคะ ถ้าคุณต้องทำอะไรร่วมกับใคร โดยเฉพาะที่ต้องมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง การทำข้อตกลงใดๆที่มีเงื่อนไขผูกมัดนะคะ ไม่ควรไปค้ำประกันหรือว่ารับรองเอกสารสำคัญใดๆให้ใคร และสำหรับคนที่ติดตามช่องมากันตั้งแต่กันยายนปีที่แล้ว คุณจะได้รับรู้ที่เกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาของดาวคู่ศัตรูนะคะ ระหว่างดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวอังคารมาตลอดค่ะ เราพยากรณ์แบบติดตามผลนะคะสำหรับดาวคู่นี้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นบ่อยนัก แต่ว่าวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะ เขาได้แยกตัวออกจากกันเป็นการถาวรแล้วนะคะสำหรับปีนี้ ฉะนั้นเกณฑ์ของการที่จะมีการติดต่อหรือว่าการดีลงานที่ไม่เปิดเผย หรือว่าต้องทำหรือว่าต้องเรียนที่มีความยากมีความซับซ้อน อีกทั้งยังเป็นไปได้นะคะ ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษา การเดินทางไกล การได้รับมอบหมายงานยากๆ แต่ก็มีความสำคัญให้ทำ มองว่าเป็นความท้าทายบางอย่าง ที่คุณจะต้องใช้ความสามารถที่เกินมาตรฐานปกติที่คุณเคยทำ หรือในอีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็จะมีเรื่องทำให้เสื่อมเสียค่ะ คุณถูกพูดถึงในทางที่ไม่ดี หรือว่าการมีปัญหากับความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ ผลในทางลบหรือว่าเรื่องยากที่มันจะเกิดขึ้นจากดาวสองดวงนี้นะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆเบาบางลงค่ะ บางอย่างบางเรื่องนะคะ ก็จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ปัญหาหลายๆอย่างมันไม่ใช่ว่าจะหมดไปเพราะแค่ดาวย้ายหรอกค่ะ แต่ว่าโอกาสที่จะมองเห็นทางออกหรือว่าทำให้เข้าที่เข้าทาง เดี๋ยวมันจะเริ่มมองเห็นเข้ามาบ้าง มาดูเหตุการณ์ล่าสุดกันบ้างนะคะ ที่ดาวเขาย้ายเข้ามากลุ่มลัคนา มีผลกับคุณโดยตรงค่ะ เริ่มกันจากดาวอังคารนะคะ ในคลิปภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราได้มีการแนะนำดาวที่คุณควรจะต้องตั้งรับไว้แล้วเบื้องต้นค่ะ มีทั้งหมด สาม ดวง หนึ่งในนั้นก็คือดาวอังคาร นอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแล้วนะคะ ก็มาจากภพวินาศด้วย รวมไปถึงดาวศุกร์นะคะ ที่มาจากภพลาภะแล้วก็ภพอริ แต่ว่าดาวอยู่ในภพเรือนนี้ได้มาตรฐานที่ดีทั้งคู่ค่ะ โดยเฉพาะดาวศุกร์ เป็นทั้งมหาจักรแล้วก็อุดมเกณฑ์ ช่วงนี้อารมณ์ของคุณจะแปรปรวนได้ง่ายหน่อยนะคะ รวมไปถึงก็อาจจะมีความใจร้อนด้วย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แต่ว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าคุณมีสิ่งที่จะต้องทำหลายอย่างค่ะ การมีไอเดียหรือว่ามีเป้าหมายอะไรใหม่ๆอยู่ในใจ หรือว่าจากที่คิดไว้นะคะ ก่อนหน้าก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มหรือว่าลงมือทำ รวมไปถึงการได้รับมอบหมายงานใหม่ๆค่ะ มีโอกาสอะไรบางอย่างนะคะ เป็นการชี้แนะก็ได้ บางทีคุยเรื่องทั่วๆไปนี่แหละค่ะ แต่ว่าบังเอิญเลยเถิดไปถึงเรื่องที่คุณสนใจพอดีก็ได้เช่นกัน ทิศทางในการทำงานบางอย่างมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่าเราให้น้ำหนักไปในทางที่ดี หรือไม่อย่างน้อยก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น เรื่องของความสัมพันธ์เองนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้รู้จักคนหรือว่าสังคมใหม่ๆ และสำหรับคนที่มีบริวาร มีลูก มีหลาน หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่ต้องดูแล หลังปีใหม่มานี้นะคะ หลายๆอย่างที่เป็นเป็นธุระที่คุณจะต้องเข้าไปจัดการ ก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะ ปัญหาการถูกวิพากษ์วิจารณ์ การถูกติติงแบบไม่มีเหตุมีผล ก็จะเริ่มลดน้อยลง ความสะดุดติดขัดในเรื่องของการเดินทางเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องของการเตรียมเอกสาร การนัดหมาย ก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น หรือว่าถ้าคุณรอข่าวสาร การรออนุมัติอะไรอยู่ เดี๋ยวก็จะมีความคืบหน้าเข้ามา คนโสด เป็นไปได้นะคะ ที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจ เป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์กันค่ะ คนที่เข้ามาก็มักจะอายุน้อยกว่า แต่ว่าก็ยังคงต้องระวังเรื่องของการคบซ้อนนะคะ คุณมีตัวเลือกหรือว่าไปเป็นตัวเลือกของคนที่คุณคบอยู่เป็นไปได้หมดค่ะ สถานะยังไม่มีความชัดเจน ระวังความอ่อนไหวของตัวเองไว้ด้วยนะคะ คนที่เข้ามาเขาอาจจะทำให้คุณเหนื่อยใจได้ ความมีเสน่ห์บางครั้งมันก็เป็นดาบสองคมค่ะ ดึงดูดได้ทั้งคนที่ชอบแล้วก็ทำให้ถูกอิจฉาด้วยจากผู้ที่ไม่หวังดี โดยเฉพาะจากเพศตรงข้าม เรื่องของสุขภาพนะคะ ถึงแม้ว่าบางคนคุณอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเจ็บป่วย แต่ว่าก็ไม่ควรประมาทค่ะ อย่างน้อยนะคะ ร่างกายช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยแข็งแรง หรือว่าอาจจะมีสัญญาณเตือนบางอย่าง เกณฑ์ของการที่คุณจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ สามารถพึ่งพาได้ค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีโชคลาภบางอย่างจากสิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้นะคะ การลงทุนอะไรไว้ก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นผล เราไม่เน้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคค่ะ โชคลาภของพวกคุณเราเน้นไปในเรื่องที่จะต้องได้มาจากน้ำพักน้ำแรง คุณอาจจะทำอะไรแล้วได้เงินมามากกว่าปกติก็ได้ค่ะ ถือว่ายังไงช่วงนี้ก็ยังหาเงินคล่องนะคะ อุปสรรคหรือว่าความยากลำบาก มันสามารถเกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกันนี่แหละค่ะ ช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้นะคะ เราไม่ได้มองว่ามีอะไรที่น่าเป็นห่วง มาดูดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธนะคะ ที่เขาจะกุมร่วมกันวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมกันบ้าง อยู่ในภพกระดุมพระเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ มีผลไปถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อนก็ถือว่าส่งเสริมกันดีค่ะ อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง เป็นบ้านของดาวเสาร์นะคะ ซึ่งตอนนี้ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณมีการขับเคลื่อนที่ดี แต่ว่าจะดียังไงนะคะ ก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคให้ได้ เพราะว่าดาวมฤตยูนะคะ ที่เขาอยู่ในภพอริยังอีกยาวนานค่ะ ทุกย่างก้าวของพวกคุณยังคงต้องฝ่าฟัน ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแรงกายแรงใจของพวกคุณด้วยนะคะ ดาวประจำตัวเดี๋ยวจะกลับมาเดินหน้าเป็นปกติแล้ว เดี๋ยวกำลังใจดีๆก็จะเริ่มกลับเข้ามาค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่อายุมากกว่านะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน การให้การสนับสนุนช่วยเหลือหรือว่าหยิบยื่นโอกาสก็ยังมีค่ะ เป็นการชี้แนะก็ได้ ทำดีช่วงนี้ก็มีคนมองเห็นนะคะ จังหวะนี้คุณจะเด่นในเรื่องของลาภผลที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนกัน คนที่มีแผนที่จะเดินทางไกล คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทาง หรือว่าพบช่องทางอาชีพในต่างแดน บริษัทที่ต้องติดต่อกับชาวต่างชาติช่วงนี้จะมีงานเข้ามาไม่ขาดค่ะ พวกงานสายการบิน ธุรกิจโรงแรมนะคะ หรือว่าสถานที่ที่ให้บริการนักท่องเที่ยว ทำการค้าการขายคุณก็ควรอยู่ในแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวไว้ งานรูปแบบไหนก็ได้ค่ะ ที่คุณจะต้องใช้ภาษาที่สองนะคะ การสอนภาษาก็ได้ เดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวชอบเรียนภาษาไทยกัน อีกทั้งนะคะ ดาวคู่นี้ก็ยังถือว่าเป็นคู่วิชาการ การสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ การสอน การให้ข้อมูล ช่วงนี้ก็จะมีความน่าเชื่อถือค่ะ การค้าการขายคุณควรต้องปรับตัวด้วยนะคะ หาทางที่จะมีให้คนเข้าถึงสินค้าของคุณให้มากขึ้น ลองมองหาลู่ทางใหม่ๆไว้ด้วยค่ะ ดาวอยู่ในภพเรือนที่ดี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะส่งผลดีทุกรูปแบบกับทุกอาชีพนะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับดาวตั้งรับในพื้นดวงกำเนิดของพวกคุณแต่ละคนด้วย ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางความเป็นไปอย่างแท้จริง คุณต้องลองสังเกตแนวโน้มที่มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณประกอบด้วยนะคะ ว่าทิศทางมันสอดคล้องหรือว่าแตกต่างจากที่ว่ามานี้ ในด้านที่ดีมันมีอยู่แล้วค่ะ ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะหมุนเงินได้ไม่ขาดนะคะ ถึงคุณจะมีค่าใช้จ่ายเยอะแต่คุณก็จะมีให้จ่าย หรือในอีกความหมายหนึ่งก็อาจจะมีคนเข้ามาพูดเรื่องเงินเรื่องทองกับคุณก็ได้ สำหรับคนที่มีอาชีพพิเศษอาชีพเสริม ก็ถือว่าช่วงนี้คุณจะมองเห็นช่องทางหรือว่าลู่ทางใหม่ๆ ในการหาเงินได้ไม่ยากค่ะ และในส่วนที่คุณควรจะต้องระวังเผื่อไว้นะคะ ตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ ฟังไว้เพื่อไม่ให้เป็นการประมาทค่ะ ถ้าคุณมีคู่หุ้นส่วนนะคะ มีเรื่องของผลประโยชน์ไม่ว่าจะทำร่วมกับใคร ระวังความเสียหายบางอย่างค่ะ ที่คู่หุ้นส่วนของคุณจะเป็นฝ่ายนำพาเข้ามา ตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของความไม่เจตนาหรือว่าเป็นการตัดสินใจผิดพลาดก็ได้นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาคบหาใหม่ๆก็เช่นกันค่ะ คุณก็ต้องพิจารณาให้ดี อาจจะมีเจตนาอื่นแอบแฝงอยู่ด้วยก็ได้ ในเรื่องของการหวังผลประโยชน์บางอย่างนะคะ คุณไม่ควรไว้ใจใคร คนที่มีคู่ครองคนรักก็อาจจะมีเรื่องของการเสียเงินเพราะคู่ครองในบางเรื่อง บางคนคุณมีปัญหาเกี่ยวกับคู่กรณีมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้อง การผิดนัดการผิดสัญญา ฉะนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะจบ เราขอย้ำอีกครั้งค่ะ เกณฑ์แรกสำหรับปีนี้ อย่าไว้ใจใครถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง การทำข้อตกลงใดๆนะคะ ที่มีเงื่อนไขผูกมัดที่สำคัญ คุณไม่ควรประมาททั้งสิ้นค่ะ และในส่วนของไพ่นะคะ ถ้าคุณยังจำความหมายกันได้ หรือว่าถ้าคุณเห็นภาพแล้วคุณนึกถึงเรื่องอะไร เป็นสิ่งที่นอกเหนือจากสิ่งที่เราตีความไปแล้วก็ได้ค่ะ อยากให้คุณช่วยคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะคะ ถ้าไม่เป็นการรบกวน เผื่อว่าเราจะเอาไปใช้ในการปรับปรุงวิธีการนำเสนอในคลิปต่อๆไป แล้วก็จบแล้วนะคะสำหรับการตีความภาพรวมในคลิปแรกของปี ถึงแม้ว่าจะยังคงมีอุปสรรคกันอยู่บ้างค่ะ แต่ว่าหลายๆอย่างเดี๋ยวมันก็จะสามารถขับเคลื่อนไปได้เองนะคะ และเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ กับทุกบททดสอบต่างๆ ที่พวกคุณกำลังรับมือกันอยู่ในช่วงเวลานี้ และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ